ดีเลยไหม เนี่ย
ดอกไม้ที่ถูกทิ้ง คาวายโซ
เออสงสารหนู いいでしょうこれนะ
เก็บมาเอามามัดมัดมันก็สวยนะคะ
สวยแล้วเนาะดูดิพี่ถ่าย
มีแต่คนยุ่งไม่มีเวลาไปเก็บดอก
พี่ชื่นใจ อืม พอทำอย่างนี้แล้วมีแต่คนอยากได้แล้วเนาะ
ทิ้งเต็ม แม่นเหรอเนาะ
เออใช่ไหมเอ็น
ตอนมันถูกทิ้งไม่มีใครมอง
สวยสวยสวย
อันเนี้ย
เนี่ยทำอย่างนี้ก็สว
สวยอ่ะอิโลไวไงอี
ย เนาะ
บาลานซ์ซูรินอ่ะ
พี่มัดไปโอ้ยจะเป็นผิดแต่หักได้เนาะอีล่าคำแพงอยู่นั่นแหละเนี่ย
วันนั้นได้สีม่วงก็สวย
อีล่าคำแพงเออ สีม่วงไอตอนนี้กำลังไอไซเตอ
เนาะ
แกกำลังตัดส่งตลาดไงเพราะว่าทำวันนั้นน่ะ
สีม่วง นั่นม่วงขาว
ถ้าพี่ขนมาวันนั้นก็คงจะสวยอยู่หรอก
เนี่ยหนูชอบสีเขียวเนี่ย
เขียวก็งามงามเนาะ
โอ้ยเอาไว้ได้นานด้วย
นั่นเราค่อยมาเอากัน ดูดิแป๊บเดียวโอ้ยแอนแป๊บเดียวนู่นดิพี่พามันไปสวนไปนู่นไปนี่กลับมาจนเที่ยงแม่
เงยคอตั้งขึ้น
เงยคอตั้งเฉยเลยแม่ดูดิเอาใส่น้ำแม่แป๊บเดียว เนี่ยต้องทำอย่างเงี้ยเนี่ยมันไม่มีที่ใส่เนาะเดี๋ยวกระดาษสังแกก็บอกว่าแกจะมาเอา เดี๋ยวแกไอไปทำงานเดี๋ยวกลับมาก่อน ที่ไอโอบาสเตเห็นนะ แกก็เอาไปแกก็ส่งรูปมาให้โอ้สกิเดเดโซ
สวย
สวยงามเปลี่ยนน้ำมันแล้วไงมันก็เลยงาม
โอ้ย พวงนี้ยิ่งสวยเนี่ย
อ่ะ
โอ้ยสะออนนะ
เอาหน่ะ นี่แอนกินมะเขือเทศเอาให้มาโอ๊ยแตงพูนะแอนเอาไปแตงทำซุยกะเมื่อวานนี้เขาเอามาให้ งามหลาย
งามงาม
งามไหม
งามปะเลอะปะเตองาม
งามเนาะเอาน้ำมันเย็นไงมันก็เลยไอ้นั่นอยู่เอามาทางนี้น้ำเอามา
นี่มาซื้อดอก มาเหมา
เอา
<laughs> โอ้ยงามเดี๋ยวจะไปฝากแม่ย่า
สลัด
ไปฝากคนแก่คนแก่ชอบ
ชอบแล้วเนาะใครก็เห็นชอบ
ดอกไม้ดูไปดูมาจับใส่ปากกินอีกต่างหาก <laughs> ต้องนี่ดีๆเนาะ
สวย
สวยอ่ะโอ้ยงาม
งาม อันนี้ก็สวยนะดอกนี้นะ งามหลายโอ๊ยโอ๊ย หัวหมุดลงไปไม่ได้เอาตะเกียบรองเอาลืมเอาตะเกียบ
โอ้ยสีเหลืองสีชมพูอ่อนงาม
งามโอ้ยงามหลาย
ไม่ต้องไปไหนหรอกหนูว่ะ
เออ
นั่งดูดอกไม้อยู่เนี่ย
เองก็มาถ่าย พี่ก็ว่าโอ้ยเอ็นไม่เห็นแล้วบ่ต้องไปไหนเด้อวะสัน
ไปสวนก็งานเยอะ โอ้ยเนี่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 ยนะ นี่เนาะ เยอะเลยพี่พรงามหลาย โอ้ย
เห็นไหมพี่ส่งไป
เนาะ ดูนะ
เดี๋ยวฟาร์มมาเอาก็มาให้ฟาร์มเอากิน
โอ้ยใครว่าไม่สวยมั้ง
ถ้ามันเย็นแล้วมันแข็งไง มันแก่แล้วไง
ป๊าดดอกงามหลายงามคัก
เอานี่
ดอกฟรีฟรีดอก
แกบอกว่ามันยังไอ้นั่นอยู่มันยังพิงคือพิงคือแบบแกบอกแกว่าอย่างเงี้ย โรสรูทิวลีอีดู
หืม
เอาไปตำหรือจะไปตำมะครัวกิน
อยากกินตำถั่วนะ
พี่เอาน้ำส้มไปแล้วมันไม่มีมะนาวนะ
หนูเอามะนาวมาอยู่
นั่น <laughs> บอก อยากกินเอา
อยากกินหลายเอาไปอยู่ไหนมะนาว
ถั่ว แล้วเอาข้าวไปมาฮะ
เอาไม่ใช่น้ำมะนาวหายแซ่บ มะนาวอยู่ใส่นะ
นี่เดี๋ยว มะเขือเทศ
ว่าเอามะนาวมา
ว่า
เอาได้เอามาหรือเปล่าเนี่ย
ได้เอามาหรือเปล่าแค่นั้นแหละพี่เอาไปน้ำส้มไปไว้ในสวนแล้วนะ
ผีบ้าเนี่ย
น้ำส้ม นอกจากเอากะปิไปด้วยไหมเอาไม่เอาเอาใส่ปลาร้าเนาะ
โอ้ยใส่ กะปิอร่อยนะ
อืม
ตำถั่วค่ะ
อืม
โอ้ยมะนาวหนูไม่ใช่ลืมเอามาซะและบอ
อืม
อืม
เนาะเราลืมเอามะขามเปียกไปไว้นั่นเนาะ
อืมมะขามเปียกก็ได้
เนาะใส่มะขามเปียกมันจะอร่อยนะตำถั่ว
อืม
ส่วนไอ้ยมมันไปยม
อืมสวยเนาะโอ้ยพี่พร
สวยแล้วเนาะถ้าทำอย่างนี้มันสวยเนี่ยทำอย่างเงี้ยเนี่ย
ถ้าทำขนมได้ก็เป็นขนมไปแล้วหนูว่าเนี่ย
เมืองที่สะออนสะออนโอ้ยสัตว์ซึ่งอาพรจังแกพูดอย่างเงี้ยนะเอาไปนึกว่าจะเอาไป้ทิ้งแต่ทิ้งหมดแกบอกไม่ทิ้ง
เนาะ เออ โอ ย
ฉัน
ดอกไม้ที่ถูกทิ้งนะเนี่ย
ดูดิ
อืม
เนี่ยเมื่อวานนี้เก็บมามันบานเลยเห็นไหมเนี่ย
เหรออันเนี้ยนะอันนี้ของเมื่อวาน
อันนี้ดีจังดีอันของเมื่อวาน
เก็บมาทุกวันทุกวันได้ไหมเนี่ย
เนี่ยฝั่งนี้ทุกวันทุกวันเสียดายมันเนาะ
เออดอกนี้มันเสียยากอยู่เนาะ
เนี่ย
เอ้ย
โอ้ยหัวใส่หมวกเนี่ยจัง
すごいね、お姉ちゃん、花畑さ、すごいわ。
สวย
<laughs> なんだこの花畑、幸せ。
หมดได้ดูเนี่ยจังฮานะ
อืมจะเอาไปเหรอลูกสาว
อืม
อ๋อ
ก็เอาให้แอนครึ่งหนึ่งก็ให้กระดาสังครึ่งหนึ่งพี่ก็เอาไว้หมอนหนึ่งก็เอาไปเลยทั้งหมด
อืม
จะเอาไปโรยินให้คนแก่ไงเฮีย
โรงเย็นเนาะคนแก่เนาะเออเน่เดี๋ยว
สู้ได้โอ
เขาจะเอาไปทำบุญนะเนี่ยฮะไปให้คนแก่ดู
อืม โรยินโรยิน
บ้านพักคนชรานะคะโอ้ยดีกว่าไปทิ้งถัง
เสียดาย
ขว้าง เรี่ยราดเนาะ
เนี่ยเห็นอย่างนี้นะแอนนะคืนเดียวนะพิ้วเลยนะเนี่ยกำลังเริ่มแล้วเริ่มแข็งแรงแล้วเก็บมาวันนี้อันนี้
อืม อืม อืมอืมแช่น้ำอันนั้นบอก
ทีนี้พี่เอาตะกร้าไปใส่เอาเลยเอาไอ้น้ำไม่นั่นน้ำมีกระซุยนะ
อืม
ใส่มันอยู่ได้นานไง
อืม
น้ำธรรมชาติไง
โอ้ยดอกไม้สวยๆ ทิ้งดอกไม้ฟรีๆเนาะ
ปี มาขายกำละ2 แหกไว้
เออขายกำละ2แฮกดีเลย
โอ้ยใส่เดี๋ยวพี่เปลี่ยนเสื้อก่อนค่อยไปวะพี่เหม็นนะตั้งแต่เช้านะเดี๋ยว
อยากได้อยู่ อืม
พี่ไม่เปลี่ยนไปเสื้อหรอก
ใครอยากได้กำละ2 แฮก
นี่หมดได้เหรอ
อืม
มาได้อีกก็ตัว
นี่เด้อนี่เด้อ
อีมาคิงอะ
เนี่ยกำละ2แฮก
พี่เหม็นเลย
ดอกตูมก็มี โอ้ยดอกตูมเนี่ย สวยจังเลยสีชอบสีด้วยสีเขียว โอ้โห อื พี่สาวทำงานเฮ้าดอกไม้นะคะ ตอนเช้า โอ้ ไหนบ้านใคร
บ้านหนูเด็ก
อ๋อ มันอยู่ข้างนอกเหรอ มันอยู่ข้างนอกเหรอ เออ มันเหม็นเนาะ กำลังชมดอกไม้อยู่ รถดูดซ่วมมาพอดีเลย <laughs> กำลังชมดอกไม้ เออ โอ้ย สงสารดอก
ยังไม่ได้
เดี๋ยวเราจะมานั่งมัดดอกกันนะคะ เห็นแบบนี้ มัดแล้วสวยนะ เนี่ย ดอกไม้สวยๆ ยังมีเวลานั่งร้อยพวงมาลัยนะ
ไปเอาตังค์ที่บ้านพี่ลืมมาเลย ลืมคุย ลืมเอาตังค์วาราบิให้ไอ้ฟ้าด้วย คนละเซ็ง <laughs> ได้หลายเซ็งอยู่
เหรอ
เออ รวมทั้งของพี่ได้ห้าเซ็งว่ะเอียน
ชัวร์ชัวร์ ไม่ใช่ร้านดอกไม้นะ โอ้ย อันนี้เราไปเก็บเอาดอกไม้ที่เขาทิ้ง น่าเอ็นดูเนาะ เออ มันก็สกปรก
มาทำอย่างนี้ก็สวย ไม่เห็นด้วยแกในกล่องมันก็ไม่สวย
เขาทิ้งอ่ะ น่าสงสาร
อย่างเนี้ยเอง
ร้อยพวงมาลัย